สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนลูกค้านะคะ เรามาติดตามอาการนะคะ หลังจากที่ลูกค้าฉีดยาสะสมไปแล้วครบเจ็ดวันนะคะ เราค้นพบว่าตอนนี้ใบเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องของแมลงก็ยังมีบ้างเล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้ยาฆ่าแมลงที่แรงขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อที่ว่าจะเคลียร์ให้จบ เพราะว่าลูกค้าเนี่ย ถ้าราดสารไปแล้วเนี่ย มันจะต้องห่างยาไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ ทำให้แมลงเนี่ยอาจจะลงเพิ่มขึ้นมาอีก เราก็เลยจะต้องใช้ยาฆ่าแมลงตัวที่แรงขึ้นไปอีกนะคะ เพื่อที่จะครอบคลุมด้วยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ นะมันก็เริ่มแก่นะคะ แต่ว่าน่าจะอีกสักประมาณสามวันน่ะ มันน่าจะเต็มที่ของมัน สามสี่วันประมาณนี้นะคะ มองดูรอบๆก็คือใบเขียวดีนะคะเนี่ย ใบสวยเลยแหละ ตอนนี้ใบคือเต็มต้นนะคะ แต่เราก็ห่วงเรื่องแมลงเนาะ เพราะว่าแปลงเนี้ย เวลาแมลงลงคือลงหนักมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นใบเก่านะคะ ที่แมลงกินนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นใบใหม่ที่ขึ้นมานะคะ ก็จะเริ่มขยายเรื่อยๆนะคะ ใบตรงเนี้ย เห็นไหม เนี่ยจะเป็นลักษณะนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นสไตล์เนี้ยเราก็ต้องใช้เวลาหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะมาเร่งให้ใบใหญ่เลยอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างยากเนาะ ของพวกนี้มันก็ต้องใช้เวลาในระยะเวลาหนึ่งนะคะฝั่งเนี้ยใบจะแก่นะคะ แล้วก็จะไม่มีใบอ่อนแซมเข้ามานะคะ ทีเนี้ยเราก็เลยค่อนข้างจะเป็นห่วงโซนนี้นะคะ เพราะว่าใบเขาก็เป็นรูด้วย แล้วก็มีใบแก่เข้ามา คือมันไม่มีใบใหม่เข้ามาเสริมเนาะ อย่างสมมุติว่าถ้ามีใบใหม่เข้ามา มันก็จะช่วยแบบ สังเคราะห์แสงได้ เพราะว่าใบใหม่อะมันจะเป็นใบเต็มนะคะ แมลงก็จะไม่กิน คือแมลงอ่ะมันจะกิน แต่ว่าเราอ่ะจะฉีดยาทัน เวลาใบใหม่ขึ้นมา สังเกตดูข้างหลังนะคะ เนี่ยเห็นไหม เออ นี่นี่ ตรงเนี้ยเห็นไหมคะ ใบมันจะอ่อน อ่อนกว่าตรงนี้เลย เพราะว่าเนี่ยตรงเนี้ยคือมันเป็นใบที่มันพรุนไปแล้ว แล้วมันก็ไม่มียอดอ่อนยอดใหม่ขึ้นมานะคะ ถ้ามียอดใหม่ขึ้นมาก็คือมันก็จะได้ยอดที่จะมาช่วยหล่อเลี้ยงลำต้น ช่วยเสริมอาหารช่วยอะไรเข้ามาอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นต้นลักษณะแบบเนี้ย เราก็เลยต้องช่วยสะสมอาหารเร่งเข้าไปนะคะ เนี่ย อ่า เดี๋ยว ถ้าในกรณีแบบเนี้ย เนี่ย เห็นไหม เห็นใบนี้ไหมคะ เนี่ย มันก็จะดูดกินสารอาหารได้ไม่เต็มที่เนาะ เพราะว่าใบมันเป็นรูเยอะอะ เวลาสังเคราะห์แสงมันก็ไม่เต็มประสิทธิภาพนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของใบอ่อนทางนี้ ที่มันจะเป็นใบเต็ม แล้วเราก็กำจัดแมลงทันนะคะ ตรงนี้มันจะช่วยได้เยอะ มันจะช่วยสังเคราะห์แสง ช่วยดูดซับอาหาร ทำให้มีอาหารมาหล่อเลี้ยงต้น หล่อเลี้ยงดอก หล่อเลี้ยงลูกได้นะคะ เนี่ย แต่ว่าโซนนี้เราก็เลยจะค่อนข้างจะห่วงหน่อย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็จะสะสมอาหารไปเรื่อยๆนะคะ ให้อาหารไปอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆ ช่วยๆกันไป แต่คิดว่าไม่ได้แย่นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะแก้ไขปัญหาไปเรื่อยๆนั่นแหละ อืม ในเมื่อมาอยู่ในมือเราแล้วเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้นะคะรอบที่แล้วนะคะ เราให้ลูกค้าเนี่ยสะสมเป็นบูมเมอร์ไมโครเมอร์นะคะ แต่มารอบนี้เราให้ลูกค้าใช้ศูนย์ ยี่สิบ สี่สิบ บวกกับไบกาเทตนะคะ แล้วก็ยาฆ่าแมลงเป็นเดอะดุกนะคะ เพราะว่าเราเราว่าตัวเดอะดุกอะมันค่อนข้างจะครอบคลุมนะคะ ได้ทั้งหนอนทั้งเพลี้ยด้วยอะไรด้วยเนาะ เพราะว่าตอนนี้แปลงรอบๆอะเริ่มจะทำมันนะคะ แล้วเอาต้นมันมาวางไว้เนี่ย เพลี้ยจะมาเราก็เลยต้องป้องกันตรงนี้ไว้ด้วยเนาะ เนี่ย เห็นไหมใช้บูมเมอร์ไมโครเมอร์ใบขยายแล้วนะคะ ใบเริ่มสวยขึ้นเนาะ ก็เลยไม่ไม่ห่วงเรื่อง อ่า ใบที่ว่ามันเป็นรูของรอบที่แล้วอ่ะ คิดว่าอนาคตเดี๋ยวใบมันต้องใหญ่กว่านี้เยอะเลยแหละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปวันนี้ เราก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ เพราะว่ามันเป็นการติดตามอาการครบเจ็ดวันนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกเจ็ดวันข้างหน้าเราก็จะพาเข้ามาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หลังจากที่สะสม ว่าใบจะใหญ่ขึ้นไหมนะคะ แต่เราว่าใหญ่ขึ้นนะ เพราะว่ารอบที่แล้วฉีดสะสมไปใบก็ยังใหญ่ขึ้นนะคะ เห็นไหมเนี่ย เดินเดินดูเราก็โอเคเนาะสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจร้านส่งเสริมเกษตร Facebook ออยส่งเสริมเกษตรไทรงาม ช่องแดง YouTube นะคะ ออยโซนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย